อ่ะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะตอนนี้เราติดต่อไปทางคุณหงนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขพิทบูทั้งเจ็ดตัวเธอว่าอย่างนั้นตอนนี้อยู่ในสายนะฮะสวัสดีครับคุณหงครับ
ฮัลโหลค่ะ
คุณหงครับ
ค่ะ
ได้ได้ยินชัดนะฮะ
ค่ะ
โอเคคุณหงครับรบกวนถามนิดนึงสุนัขเป็นของคุณหรือเปล่าครับ
อะไรนะคะ
สุนัขเป็นของคุณใช่ไหมฮะเจ็ดตัวเนี้ย
ใช่ค่ะเหลือหกค่ะ
ตอนนี้เหลือหกไปไหนหนึ่งล่ะ
ถูกฆ่าตายค่ะ
อุ้ย ใครฆ่าครับ
คนค่ะ
คนที่อยู่ในคอนโดเหรอ
ค่ะ
หืม
ตายเมื่อไหร่ฮะนานยังครับ
ประมาณได้เดือนกว่าได้ประมาณได้เกือบเดือนละค่ะ
ตายเกือบเดือนเขาตายยังไงฮะคือยาเบื่อหรือว่าโดนตีหรืออะไรยังไงฮะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่ะประมาณนั้นคืออะไรฮะโดนตีหรือว่าโดนวางยาขอความขอความชัดเจน
น่าจะโดนวางยา
วางยาใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วเมื่อวานก็น่าจะโดนเมื่อวานอีกตัวหนึ่งตกลงไปในคูน้ำน่าจะโดนคนตีตรงไป
มี ตกไปในคูน้ำโดนคนตีใช่ไหมฮะ
อือ
คุณเลี้ยงสุนัขนี่มานานหรือยังคุณหง คุณหงครับ
ค่ะ
คุณคุณเลี้ยงสุนัขมานานหรือยังฮะ
ก็เลี้ยงได้ประมาณหมูมาที่นี่ก็ประมาณได้เกือบสองเดือนกว่าแล้วค่ะ
ฮะ สองเดือนกว่า
มาที่นี่ประมาณเกือบสองเดือนกว่าแล้วค่ะแล้วส่วนพี่สาวเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
แต่เขาบอกว่าหมา เดี๋ยวก่อนคุณเป็นอะไรเดี๋ยวก่อนนะคุณคุณคือพี่สาวเหรอ
ไม่ค่ะเป็นน้องสาวเขาค่ะ
อ๋อเป็นน้องสาวของทางเจ้าของสุนัข
เป็นหลานนะคะ คือค่ะ
เจ้าของสุนัขชื่ออะไรฮะ
คือคุยกับพี่ก็ดีนะคะคือรบกวนหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
คือตอนนี้หงไม่มีบัตรประชาชน
แล้ว
เออก็เลยอยากจะออกให้ให้คุณพี่ช่วยหน่อยค่ะว่าอยากได้บัตรประชาชนใหม่แล้วก็ถ่าย ก็หลายอย่างค่ะก็คือ เอ่อ ตรวจความผิดปกติของร่างกายจะได้รู้อะค่ะ คือเรื่องบางอย่างคือไม่เชื่อไม่ต้องลบหลู่ค่ะแต่ว่าอย่าด่าหนูหรือว่าโรคจิตคือเรื่องนี้หนูเข้าใจคุณพี่ว่าบางบางเรื่องพี่เข้าใจใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
บางทีสิ่งลี้ลับ
คุณหงเดี๋ยวนะคุณหงนะ
สิ่งลี้ลับที่ไม่น่าเชื่อ
คุณหง คุณหงเดี๋ยวนะ คุณหงคือเจ้าของพิทบูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่คืออะไรครับ
คือตอนนั้นเอ่อ เอ่อ มีคนมาบอกบอกว่าไม่ใช่คนค่ะ
หุย
เขาบอกว่ามีคนจะมาวางยาที่นี่ ช่วงที่หงไม่อยู่ อ่าฮะ
เออ
แล้วทีนี้ซึ่งสิ่งนั้น ไม่น่าเชื่อก็คือ ท่านบอกว่า เอ่อมีผู้ชายสองคนนะ ถือไม้แล้วก็ถือยาอ่ามามาที่นี่
เดี๋ยวนะคุณหงใจเย็นนะแป๊บนะฮะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ
อ่าฮะ
ผมถามนิติหน่อยคุณหงนี่คุณรู้จักไหม
ไม่ใช่เขาค่ะ
ไม่ใช่เขาคืออะไรฮะ
ไม่ใช่คุณหง
เคยได้ยินเสียงนี้ไหมเขาเป็นเจ้าของหมาเปล่าเขาชื่ออะไร
ฮะ
เค้ก
คุณเค้กก็เปล่าหรือคุณหงกันแน่อะ
หงค่ะ
แต่เขาบอกคุณชื่อคุณเค้กเนี่ยเจ้าของหมามันชื่อคุณเค้กใช่ไหมอันนี้ติเขาบอก
อ่าเจ้าของสุนัขชื่อชื่อเค้กใช่ค่ะคือพี่สาว
ตกลงคุณพูดเลยคุณพูดได้เลย
คนนี้ค่ะเป็นเจ้าของหมาพิทบูแล้วชื่อ
ค่ะ
ชื่อ
เค้ก
ชื่อเค้กด้วยแต่เขากำลังสวมรอยเป็นหง
ใช่ ถูก
ไม่ค่ะ
เหรอ
หงค่ะพร้อมตรวจ
อ้าวไม่มีบัตรตรวจได้ไง
เอาไม่มีบัตรตรวจไงแล้ว
พร้อม เดี๋ยว
ก็บอกไม่มีบัตร
เออ
ผมผมงงกันเนี่ย พร้อมตรวจยังไงเดี๋ยวนะคุณหง
ก็ตรวจดีคะว่าใช่พี่เค้กหรือเปล่าเนี่ยพาวิดา
อุ้ย
เนี่ยหมาเขาเนี่ยแหละค่ะหมาเขาเลยล่ะ
ตอนเนี้ยเนี่ย
หมาคุณชื่อพรธิดาเหรอ
ปาริดา
ปาริดา
อ่า ปาริดา
พี่พาวิดา
ปาริดาเงียบ
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนี้
อ่ะเดี๋ยวนะ
ผมไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ผมก็บอกแล้วไงว่าพร้อมย้ายสามวัน
ตกลงคุณคือคนคุณคุณเค้กหรือคุณหงเอาให้ชัด คุณหงหรือคุณเค้ก
หงค่ะ เป็นน้องสาวเขา
หงนะ เป็นน้องสาวเขานะคุณเค้กไปต่างประเทศแล้วเลยทิ้งหมาให้คุณเลี้ยงสองเดือนถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ทางฝั่งนี้เขายืนยันว่าเสียงที่คุณพูดอยู่เนี่ยคือเสียงของคุณเค้ก แต่คุณยืนยันว่าคุณไม่ใช่พร้อมตรวจคุณบอกอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วบัตรคุณล่ะที่คุณบอกไม่มีอ่ะ
บัตรบัตรประชาชนค่ะเพราะหงมาจากดอย
อุ้ย มาจากดอยนะ คุณจะพูดอะไรอ่ะนิติว่าไป
ไม่ใช่หรอกค่ะ เขานั่นแหละเจ้าของหมาโดยตรง
ก็แล้วแต่ค่ะพร้อมตรวจถ้าเกิดคนที่บอกว่าไม่ใช่ก็ต้องมากราบขอขมาละค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ฮะได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
นะ
คุณบอกได้นะอ่ะคุณบอกเลยคุณพูดเลยพี่พูดเลยอ่ะ ผมไม่ได้ปั่นอ่ะพี่พูดเลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปเจอกัน
เออ
ได้ไม่เป็นไร
เออ
อืม
กลับไปเดี๋ยวเจอกัน คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งมาดูแลหมาได้สองเดือนเขาชื่อหงไม่ได้ชื่อเค้กเค้กเป็นพี่เขาไปต่างประเทศแล้วแล้วหมาเพิ่งตายไปตัวหนึ่งโดนวางยา
ไม่ใช่ค่ะ
ยังอยู่ครบเจ็ดตัวไหม
โดนวางยาค่ะ
หมาเขาอะไม่ได้ถูกวางยา
อ่า
แล้วก็ไม่ได้มีคนฆ่าด้วย
เออ
เขาเอาไปปล่อยหมาตัวเนี้ยดื้อเขาเอาไปปล่อยที่วัดแล้วมันวิ่งกลับมาโดนรถชน
อืมตาย
ตายแล้วก็เอา
ไม่ได้เอาไปปล่อยที่วัด
ศพไปวางเอาไปปล่อยที่ไหนคะ
คุณไปปล่อยที่ไหนไม่ได้ที่วัดคุณไปปล่อยที่ไหนเดี๋ยวบอกสิ
ไม่ได้ไปปล่อยค่ะคือฝากไปขัง
อ๋อฝากไป
อะไรนะ
ฝากปล่อยขัง
ฝากไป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 ฝัง
ฝากไปขัง โอเคคุณหงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนอกรอบดีกว่า
ค่ะ
เนาะ
ได้ค่ะ
นะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ